สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิดปีกุนกันนะคะ ประจำธันวาปีหกเจ็ดนะคะ การงานประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ มีงานเข้ามาเยอะมากนะคะ ในเดือนธันวา ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของครอบครัว ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว หรือถ้าเป็นธุรกิจของครอบครัวถือว่ามีความมั่นคง มีการมีความก้าวหน้ามากนะคะ สินค้าบางตัวสามารถเป็นสินค้าที่ส่งออกต่างประเทศได้เหมือนกันนะคะ และอีกจุดหนึ่งนะคะของคนเกิดปีกุนนะคะ ในเดือนธันวา มีโอกาสที่จะเริ่มธุรกิจใหม่ๆ แยกไปจากธุรกิจเดิม มีธุรกิจเดิมอยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มธุรกิจใหม่ จับงานธุรกิจใหม่ได้ อาจจะเป็นธุรกิจของการขนส่งก็ได้ การขายของอยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องของการขนส่งหรือการทางออนไลน์ ลักษณะประมาณนี้ก็เป็นไปได้ แล้วก็มีการรับพนักงานเพิ่มขึ้น หรือมีรับเด็กเข้ามาทำงานทางด้านการขนส่งหรือทางด้านออนไลน์เพิ่มขึ้นนะคะ คนเกิดปีกุนจะประมาณลักษณะนี้ แม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ได้เลื่อน ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะ ถือว่าดีประสบความสำเร็จนะคะ ในส่วนของความรักก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ คนเกิดปีกุนในทางด้านของครอบครัว ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในเดือนธันวาเนี่ยก็คือมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศได้เหมือนกันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คนเกิดปีกุนที่ต้องระวังเรื่องของคำพูดนะคะ คำพูด ความผิดใจกันในทางด้านของคำพูดนะคะ ทำให้เกิดความขัดแย้งได้ ให้ระวังเรื่องคำพูดให้มากๆนะคะ บางครั้งการพูดการต่อรองก็ต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ และมีไพ่อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็เรื่องของการปฏิบัติธรรมนะคะ ปฏิบัติธรรม ถือศีลปฏิบัติธรรม ทำบุญนะคะ ทำบุญ หรือว่าทำบุญครอบครัวนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ ให้ทำบุญใหญ่เหมือนกันนะคะ ในครอบครัวก็ทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่งในปีหกเจ็ด ถือว่าเป็นโชคลาภนะคะ แล้วก็ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเก่าๆนะคะ ด้วยก็ถือว่าดี ถ้ามีโอกาส ถ้าไม่ได้ทำบุญที่วัดก็ให้ทำสังฆทาน ตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ดวง ถ้าไม่เกิดปัญหาในเรื่องของคำพูด ทำให้เกิดความเสียหาย แต่ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของทางรถก็ ระวัง ไว้บ้างก็ดีนะคะขับรถขับรากลางค่ำกลางคืนไม่ควรออกเดินทาง ถ้าออกเดินทางแล้ว ก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ หรือไม่ก็ถ้าไม่มีเรื่องอุบัติเหตุก็ซ่อมสุขภาพ ก็ได้ทำฟันอ่าปันอย่างเงี้ยได้ การทำนายทายทักนะคะ เป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ